น้ำ อะไรนะ
เราตั้งใจซื้อดอกนี้มา ให้น้ำ เฮ้ยแต่เรามีของเธอด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวขอเราพูดขอบคุณบ้างดิ เออ เราขอบคุณมากเลยนะเชอรีน
ไม่ต้องหวานก็ได้นะเสีย
เราติดตามผลงานเธอตลอดเลยนะ จริงๆ หนูเต้นท่าก็ได้อะ แต่ขึ้นมาคำหนึ่งนี่ชื่อเพลงเพลงเขาขึ้นมาคำหนึ่งจำได้เลยจริง
จากคืนนี้ฟิน
ๆเออ เฮ้ยเราดูมาจริง
แต่เราร้องได้ เราร้องได้ น้ำเต้นแต่เราร้อง
กูก็ร้องได้ จริงๆมันไม่ร้องเองอะ ปล่อยให้เวลาของเขาไป
น้ำหยิบทิชชู่ให้หน่อย ขอบคุณค่ะ น้ำ เรารู้ความหมาย แม่ทูลหัว
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ถึงชอบ
อันนั้นว่ามันพังไม่ใช่เหรอ
ไม่ ก็เป็นครูที่สอนความรักให้ อ่ายังไง รอบหน้าต้องดอกใหญ่กว่านี้นะ
ค่ะ ค่ะแม่ทูลหัว
แม่นี้มีบุญ
สำหรับแม่
บัว ที่เฝ้าหวงห่วงลูกแต่ลำเมื่
เดี๋ยวจะหมดเวลานะไม่มีใครจ่ายนะ
คือชอบที่คนจัดการอยู่ข้างบนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้
มึงไม่ไป
เราขอบคุณก่อน เราขอบคุณก่อนแป๊บนึง ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ตั้งแต่ผู้จัดนะคะที่ให้คนบ้าสองคน มีงานร้องเพลงด้วยกันนะคะ คือจริงๆแล้วเราก็ร่วมงานกันมาสักพักแล้ว แต่ว่าไม่เคยคิดว่าจะแบบได้มีงานร้องคู่กัน
ค่ะ
เพราะเราเจอกันนันน้ำเนสมาแล้ว
อ่า
ทั้ง3 คนนี้2คนแล้วก็ตื่นเต้นอาจจะทิ้งช่วงไปบ้างแต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
วันนี้ สนุกสมการรอคอยไหมคะ
ขอบคุณค่ะ นะคะไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณ
ทั้งสองบ้านน่ารักมากๆเลย
ถ้าสมมุตินะถ้าอันนี้ลองแค่สมมุตินะคะสมมุติถ้ามันมีอีก
เออวันฉลาดเว้ย
สมมุติถ้ามันมีอีกแล้วพวกคุณจะมาไหมอ่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ
นี่แบบตอนแรกหนูจะแนะนำ
เฮ้ย
เขาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวจ้างเขามากี่บาทวะ อ๋อเขารีบวิ่งงานเปล่า
คือเราหักหัวคิวเขาเว้ย
อ๋อ
นิดนึงเขาก็เลยรีบไป
เขาเลยไปเลยเหรอ ไม่ทิ้งแมสเซจกีตาร์ไว้ให้เราเลย ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้พี่ๆนักดนตรีอีกครั้งหน่อยค่ะ
ค่ะ จริงๆพี่นักดนตรีก็เขาก็มีเพลงอะไรนะคะหนูก็ฝากเอาไว้ให้ติดตามกันด้วยในเดี๋ยวไปฝากไว้ใน Facebook พี่ๆเขาก็น่ารักกับเรามาตลอดหลายๆคอนนะคะ
อืม
แล้วก็คอนนี้ก็เป็นคอนแรกที่ร่วมงานกับเนส
ใช่ค่ะ
ก็โอเค
โอเคน่ารักมากน่ารักทุกคนเลย
ชอบทุกคนน่ารัก ขอบคุณทุกๆคนที่มาในวันนี้นะคะไว้ครั้งหน้าบอกเลยว่าเจอกันอีกเนาะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ กลับบ้านกันดีๆนะคะทุกคน
เอา ฮะ
เอาคำแก้วกลับบ้านหน่อย
เอาไปโยน โยนพร้อมกัน
น้ำอ่ะโยน
โยนพร้อมกันหันหลังหันหลัง อย่าโยนมือ คิดหนึ่ง
หนึ่งสองสาม อ้าว โอ้โยนไกลมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ เจอกันนะ หมวกด้วย หิวเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นติ๊ง ขอบคุณค่ะทุกคน